สวัสดีครับ มาพบกันเลยครับกับนายช่างวันยันค่ำวันนี้มาแชร์ความรู้ครับ กับเจ้าแบตเตอรี่ลิเธียม ซึ่งก้อนนี้เขาได้เขียนไว้ สองร้อยเก้าสิบ โวลต์ แปด แอมป์อ้าว โอเคกับอีกก้อนหนึ่ง อันนี้ไม่ได้บอกนะครับว่ากี่โวลต์ กับ ช่างมือใหม่นะครับผมนี่เป็นข้อมูลที่จะมาแชร์ความรู้กัน โอเค เรามาเริ่มต้นวัดกันเลยว่า มันจะ สองร้อยเก้าสิบเก้า โวลต์จริงๆไหมหรือมันเป็นแค่ตัวหนังสือหลอกๆนะครับ โอเค เรามาเริ่มต้นด้วยมิเตอร์ดิจิตอลไหม เอาไปเลยครับ กระแสตรง โอเค แล้ว โอเคมาเริ่มต้นกันเลย กับ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แต่ส่วนตัวสำหรับผมเองผมไม่เชื่อว่ามันจะ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับและ แบตสองก้อนนี้ผมได้ทำการเขียนไว้แล้ว อันไหนขั้วบวกไหนขั้วลบเพราะ แบตเตอรี่จะเป็นกระแสตรงนะครับ ก้อนแรกแล้วครับผมจิ้มไปเลยเช็คไปเลย ขั้วดำเป็นลบ ขั้วแดงเป็นบวกนะครับจิ้มเลยครับเช็คชึบ เรียบร้อยจิ้มมาแล้วครับดูกันโวลต์มันออกมาเท่าไหร่ครับ นี่ สิบเก้าจุดแปด นะครับ เคลียร์เลยจบเลยนะครับปัญหา สองร้อยเก้าสิบเก้า โวลต์ไม่มีจริงนะครับ